โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถล่มมัมมี่ด้วยบอมหัวกะโหลกนะครับก็จะมาถล่มในด่านวิหารฟาโรห์นะครับยังไงก็รับชมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับขอคนละไลค์นะครับไปลุยกันเลยนะฮะ ตรงนี้มีคนเป็นวะวิบึ้มบึ้มครับบึ้มบึ้มครับ มาดิแต่ยัง ระวังหลังเข้านะเพื่อนขึ้นมาเร็ว มาผมก็จะเล่นตรงบักบี้แล้วกันนะครับโอ้โหแล้วทางขึ้นเนี่ยคือแตกกันละ ยิงไปดิเอาแตกไอ้เหี้ยแตกตรงนี้แตกกันเร็วอือ อือ อือยิงไปบนหอไม่รู้แตกกันยังผมขออยู่ด้วยเอ้ยขออยู่ด้วยนะครับ เหี้ยขึ้นไปแล้วเต็มแล้วเนี่ย เออยิงไปครับ มาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะยิงอะไรไม่รู้ยิงก่อนนะครับตอนนี้ โอเคครับผมก็จัดไปครับ วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมามึงเก่งจริงมึงวิ่งขึ้นมานะครับ มาครับ มา เดี๋ยวเราจะดักประมาณนี้แล้วกันนี่ไงมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วครับ ใกล้ยังใกล้ยัง โอเคยิงไปเผื่อได้คิวกับเขาบ้าง ขอได้คิวกับเขาบ้างได้ไหม ผมไม่ได้คิวกับเขาเลยนะครับ อืม โอ้โห กระสุนจะหมดได้แค่ตัวเดียวเอง นะครับ what the fuck นี่ครับผม มา เดี๋ยวเราอัดแบบเต็มๆเลยนะครับตรงนี้นะครับมาแน่นอนนะครับผมว่ามัมมี่แม่งมาแน่ มาแน่แม่จ๋ากระสุนอยู่ไหน โอ้กระสุนอยู่โคตรไกลนะครับกระสุนไกลมากเลยแล้วกูจะวิ่งไปรอดไหมเนี่ยกลับมาได้ไหมเนี่ย เฮียระเบิดไปครับ เอ้ย เอามีกระสุนธนูอยู่นะครับ โอเค โอ้โหปืนอะไรคือกระสุนไม่ลงไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้แล้วแม่ง drop อย่างไกลเลยใช่กระสุน ต้องรอล็อตสองวะทุกคน นี่ครับ นี่ไงแตกไปหนึ่ง <laughs> ธนูก็ได้คิวนะครับไม่ขอยืมปืนนี้กัน ผมไม่เอาอะปืนแม่งกากมากนะครับ ทิ้งไปเลย นะครับ ล็อตสองมัน drop ได้แล้วกระสุนนะต้องการกระสุนมากเลยครับตอนนี้ครับ เออยิงไหมครับ เออตายไป สวยวิ่งมาแล้วนะระวังนะ ชิบหายแล้วครับทุกคนครับ ปึ๊บโอเคตรงนี้ ตรงนี้ไม่ drop อันนึงตรงนี้ไม่ drop อันนึงหนีก่อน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 เฮ้ยมาดิตเออโอ้โหแตกไม่รอดครับ ไม่ได้แค่คิวเดียวเองอะ อะไรวะ โคตร <laughs> ปืนมันเบาจังนะครับปืนตัวนี้นะผมว่าบอมพันเจ็ดไม่ยังแรงกว่าอีกนะครับ โอเคเหลือตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็ลุมไม่ดีล็อกมันดิสวยแตกครับ ไปจะไปครับไปวินต่อไปกันดีกว่านะครับอืมวันนี้ผมรู้สึกว่าผมยิงเปลืองไม่หน่อยนะครับ เออเว้ย มา วินนี้ละของจริงผมบอกเลย พอเราได้เกิดหอเลยครับ รมรม ไปเลยครับเพื่อน ขึ้นได้ไวขึ้นได้ไว นี่ครับเป็นมันอะอย่านะอย่านะมึง อย่าแล้วมึงโอเคแถวนี้ไม่มีคนเป็นนะครับมา บริหารกระสุนให้ให้เป๊ะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับ มาแล้วนี่คือผมใส่แน่นอนนะครับ โอเคตอนนี้บักบี้เริ่มแตกแล้วมั้งผมรู้สึกนะ โอเค ขอแล้วกันกล่องเนี้ยเออนะฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มายัง ยิงทิ้งไปก่อน ยิงเช็คครับมันไม่เชิงยิงทิ้งหรอกยิงเช็คมากกว่านะครับ มาดีมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ มา รอยิงตรงนี้โอเคแตกแล้ว โอเคฟาโลว่าไง ฟาโลว่าไงครับฟาโลว่าไงครับ ได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่เป็นไรยิงตรงนี้ก็ได้โอเคแตก ไม่รู้สึกว่าปืนมันเบาจังวะ นี่ครับเดี๋ยวผมอาจจะคิดไปเองนะครับ โอเคครับ วิ่งมาดิ วิ่งมาดิ โอเคแตกละ นี่ไงได้มาหนึ่งคิวแล้วครับสวย โอเค มา มามามาครับมาครับเริ่มได้คิวกับเขาบ้างแล้วเริ่มได้คิวแล้วโว้ย มาดิ มายังวะโอเคแตกแล้วครับหกเมตรครับ อ๋อเหลือน้อยมากเลย นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงยิงบริหารกระสุนเอานะครับ เดี๋ยวผมรอรัดซากดีกว่าวะ เออ มาตัวไหนซากนี่คือโดนผมแน่นอนนะครับผมบอกเลย เดี๋ยวให้มันยิงกันไปก่อนให้มันยิงไปก่อน คุณน่าเจ็บแล้ว ตายยังวะนี่ยิงไป อุ้ยเชี่ยมัน ตายห่ากันไปมากเลย อืม เฮ้ยนี่มันบักโล่แน่เลยว่ะยิงไม่เข้าเลยนะฮะ โอเคครับปล่อยไปแล้วกันตัวนี้ กระสุนมี drop แถวนี้ไหมนี่ไงมี drop กล่องหนึ่ง สวยครับได้มาแล้วครับผม มาเราใส่เต็มๆเลยนะครับ มาดิ โหส่วนใหญ่คือมันไม่แม่งวิ่งไม่ถึงว่ะแม่งตายก่อนหมดเลยนะครับ <laughs> มา ยิงมา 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 ยิงมาครับ ยิงไหมครับ โอเคทางนี้มาแล้วตัวหนึ่ง โอเคสามสิบวิครับ เฮ้ยทำไมคิวน้อยจังอ๋อมันมีมันเป็นน้อยนะครับตอนนี้มันเป็นห้าหกตัวเองนะครับ ต้องรอให้มันเป็นทั้งห้องว่ะถึงจะมันนะครับ โอเคครับ เฮ้ยแตกกันอะ ยิงไหมครับ ได้คิวหรือเปล่า ไม่รู้ผมไม่ได้ด้วยโอเคผมล่าเลยแล้วกัน มาดิ มาดิมา มาดิมาแตกมาดิมึงเออมันต้องล่าครับถึงจะได้คิวนะครับ มาดิมาดิมึงมาดิ โอเคครับ นะครับเก็บกระสุนกันดีกว่า let's go สามวิสุดท้าย เออกูรอด โอ้ยถ้าแม่งยิงทันนะที่สองเลยวะเนี่ย หืมเดี๋ยวได้อยู่นะครับ มาโอเคครับวินนี้ครับ ก็ห้องนี้คนก็ตีตีคู่กับมัมมี่มาเรื่อยๆนะครับนะก็มัมมี่อาจจะแบบไม่ดุมากนะครับ เฉพาะห้องนี้นะแต่ถ้าเป็นห้องอื่นนี้ก็น่าจะดุอยู่มัมมี่นะครับ แต่ก็ว่าอยู่ที่คนเป็นด้วยแหละนะครับถ้าคนเป็นโหดมันก็มันก็โหดแหละมัมมี่อ่ะ เช่นตอนนี้ผมเป็นไงเดี๋ยวโชว์ไง โอเคครับข้างบนคือเป็นหมดเลยวะในแมป มาครับผมมาครับมาครับมาครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแตกหนึ่งแตกสองโอเคสวย ตอนนี้น่าจะไวนะผมบอกเลย นะครับ ครับถ่ายมันครับ ถ่ายมันนะครับถ่ายมันครับถ่ายมันถ่ายมัน เนี่ยนะครับมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยนะครับเออ นี่ข้างบนมีเว้ย เลือดน้อยไปเดี๋ยวผมยอมตายกันแล้วกัน โอเค ไปครับ มา รอบนี้เดี๋ยวเราตบปักบี้ก่อนแล้วกันนะครับค่อยไปลามไปบนหอนะครับ ไปเว้ยไปเว้ยมาเด เอฟไปแล้วจ้าปุ๊บ แตกไปหนึ่งครับสวยครับโอ้โหความไวแสงนะฮะบอกเลย โอ้แล้วห้องนี้จบอย่างไวครับทุกคนรอบนี้นะ โอเค โอเคไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกครับ ดัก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  สวยครับโอ้โหจบไวมากนะครับรอบนี้ <laughs> มา ผมบอกเลยนะวิธีการเล่นด่านวิหารฟาโรห์ให้มัมมี่ชนะเนี่ยผมว่าคนที่เป็นมัมมี่ต้องยึดหอให้ได้ครับ คือถ้ายึดหอได้แหละพวกจุดบักบงบักบีเลยคือตบชิวแล้วครับ นะแค่ยึดหอได้ก็คือจบแล้วเกมมัมมี่วินนะครับ โอเคครับ อย่านะมึงเป็นมันนะ โอเค ข้างบนไม่น่ามีใครเป็นนะครับมีป่าวะ มีปะเนี่ย ไม่น่ามีหรอกมั้งนะครับ โอเคครับตอนนี้ บนหอน่าจะเคลียร์นะครับ มามามาหลบเพื่อนก่อน โอเคตรงนี้มีตัวหนึ่ง ยิงไปเลยยิงไปเลยแตกหนึ่งสวย นี่ครับตรงนี้วิ่งมาแล้วยิงไปเจ็บ มาดิ โหวิ่งลงไปเก็บกระสุนแล้ววะ นี่ครับผีเป็ดอยู่ข้างล่างครับทุกคน ยิงไหมครับ เจ็บไหมน่ะผีเป็ดอะ ตายไหมเออตายนะครับสวย โอเคครับ อืมมาดิมาดิ เฮ้ยล่องหนมา ล่องหนมาครับล่องหนตายสวย ตอนนี้ผมต้องการกระสุนเพิ่มมากเลย นะฮะ โอเคครับช่วยเพื่อนก่อน โอเค กระสุนเหลือสองเม็ดว่ะ นี่ครับเดี๋ยวรอมันมากองเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ละ เฮ้ยกระสุนมาโอเคได้กระสุนแล้วครับทุกคนมา ใส่กันต่อใส่กันต่อยาวๆไปนะครับ นี่รอเลยครับ ปึ๊บ สวยโอ้โหแม่งมัมมี่แม่งแตกยับยับเลยเชีย <laughs> โอเคครับเฮ้ยตัวดูดมานะ ยิงไปดักไปเลยครับยิงดักๆเอานะครับ นี่ไงได้มันหนึ่งคิวสวย นี่มาตัวหนึ่ง วิ่งมาไวมากตัวนี้วิ่งมาไวมาก เฮียแตกครับ ไม่มากันนะเออสวยเพื่อนอุ้ยเฮียเพื่อนก็แตก มาดิ เนี่ยมาพยายามยิงดักไปนะครับทุกคน ปึ๊บ นี่ไงเต็มเต็มอุ้ยแรงจัด แตกครับอ่าโอเคผมเริ่มจับจุดได้แล้ว มาดิ อ่ะประมาณนี้ยิงประมาณนี้ ยิงประมาณนี้ อืมตายครับเฮ้ยเริ่มจับจุดได้ก็เริ่มยิงได้ครับทุกคน มาดิ มาดิ เออมาดิ เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ อืมแตก เฮ้ยเริ่มจับจุดได้ก็ได้คิวรัวๆเลยนะครับทุกคนมาครับมาครับมาครับ เอาแตกเฉยเลยเพื่อนเรานะครับตอนนี้กระสุนหมดแล้วครับไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเฮ้ยกระสุนยังไม่ drop บนหอด้วยประเด็นละนะครับ ชิบหายแล้วต้องโดดต้องโดดอย่างเดียวครับ สภาพนี้ไม่น่ารอดครับโดดแม่งเลยครับอยู่ทำไมให้ไอ้ป้านานะครับวิ่งเลยครับเฮ้ยโอ้โหแม่งยังมีคนลงมาดักตบอีกไอ้เหี้ย <laughs> โอเค สองคนท้ายว่ะ คนท้ายครับสิบวิครับ มาดูกันดีกว่าว่าคนจะรอดหรือเปล่านะครับ ผมว่าคนรอดว่ะเฮ้ยไม่ไม่รอดหรอโอ้โหจบเลยคลิปนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพิ่งมาได้ยินตอนเพิ่งมาได้ยินตอนท้ายๆคลิปเนาะ โอเคสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ